ครับ สวัสดีครับพบกับครูปอยแล้วนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงบอกนะครับของวง แคลช นะครับกำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับ เพลงนี้เนี่ยก็อยู่ในคีย์ D นะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ใช้ได้หลาย pattern นะครับ ถ้าเราเล่น แต่ว่าผมก็เลือกเอา pattern เพลงช้านะครับ แล้วก็ผมมาปรับให้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ก็เล่นอยู่ในคีย์ C นะครับ แต่ว่าในคีย์ C อันนี้เนี่ยเราก็จะไปเจอคอร์ดหนึ่งที่ทาบนะครับ เพราะว่าเขามีการยืมคอร์ดมานะครับคอร์ดหนึ่งในคีย์ C ก็ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คอร์ด C นะครับ D minor นะครับ E minor F G แล้วก็ A minor นะครับแต่นี้มันจะมีคอร์ด F minor นะครับอ่าที่โผล่เข้ามาในนี้ในเพลงนี้นะครับ จริงๆเพลงนี้ original อยู่ในคีย์ D นะฮะ แต่ว่าอันนี้เอามาเล่นให้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมหนีบ capo ที่ fret ที่สองนะครับ ก็จะเปิด YouTube แล้วก็เล่นไปได้เลยนะครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเสียงของพี่แบงค์วง แคลช นะครับสูงไปเราก็เอา capo ออกได้นะครับโอเค ทีนี้มาดูในท่อนเพลงนะครับท่อนเพลงมันก็จะมีอยู่สามท่อนหลักๆนะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่าอยู่ประมาณนี้ pattern ก็ผมก็ใช้สอง pattern หลักๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าเป็น pattern pattern เพลงช้านะครับ ที่ใช้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเต็มห้องก็ใช้อันนี้ไปเลยนะครับอ่า ขึ้นลงขึ้นลง อ่าถ้าเป็นครึ่งห้องก็เป็น อ่าลงอย่างเดียวนะครับ อ่าทีนี้สามท่อนหลักๆนะครับ ลองแยกออกมาฝึกก่อนเนาะในท่อน intro นะครับคอร์ดจะชุดเดียวกับท่อน hook เลยนะครับ ถ้าเราเล่น intro ได้ hook ก็เล่นได้นะครับ ทีนี้เราจะได้บางคนถามเทคนิคในการจำคอร์ดนะครับ ผมก็จะมาชอบมาวิเคราะห์อย่างนี้ก่อนว่าเอ๊ะมันมีตรงไหนที่มันเหมือนกันนะครับ เรามาดูท่อน verse ก่อนเลยนะครับอ่าท่อน verse เนี่ยก็จะเป็นคอร์ดเซตนี้นะครับ ซ้ำสองรอบนะครับอ่าลองดูนะ one two three four แล้วก็เหมือนเดิมอีกรอบนึงนะครับ อ่านี่ก็ ท่อน verse นะครับ ทีนี้ pre-chorus นะครับ pre-chorus ก็จะมีอยู่สี่คอร์ดนะครับ แล้วก็มีอยู่สี่ห้องนะครับ อ่าลองดูนะครับ อ่า one two three four แล้วก็คอร์ด F นะครับ แล้วก็ F minor นะครับ อ่าเนี่ยตรงนี้สิ่งที่ยากก็คือ F minor ตัวนี้นะครับ จากคอร์ด F เมื่อกี้แล้วก็ไป F minor นะครับ ก็ทาบมีทาบนิดนึงนะครับ ถ้าจะไม่ทาบก็จับให้โดนสามเส้นข้างล่างนะครับ จากตัวนี้ โอเคทีนี้ท่อนฮุกนะครับท่อนฮุกกับ intro เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับท่อนฮุกเนี่ยก็จะเล่นเป็นเหมือนกับว่าเล่นวนสองรอบเหมือนกันนะครับใช้คอร์ดเซตเดียวกัน อ่าท่อนฮุกนะครับ อ่า one two three แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะก็เธอบอก ประมาณนี้นะ อ่าท่อนฮุกก็เป็นคอร์ดประมาณนี้นะครับก็ลองไปซ้อมดูนะครับซ้อมสามท่อนนี้ให้คล่องก่อนนะครับแล้วก็ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวไปดูใน part ที่สองนะครับพอคล่องแล้วเราไปลองเปิดเพลงเล่นกันดูนะครับส่วนคนที่จับคอร์ด D ได้อยู่แล้วนะครับก็ใช้ pattern นี้ได้เลยนะครับก็เอาคอร์ดในคีย์ D นะครับไปลองฝึกฝนนะครับเพราะว่าใน Google ส่วนใหญ่ก็มาเป็นคีย์ D ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลองไปฝึกฝนแบ่งห้องอะไรประมาณนี้นะครับโอเคยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวอย่าลืมไปดู part ที่สองด้วยนะครับที่เล่นไปกับเพลงนะครับก็ขอบคุณสำหรับติดตามนะครับแล้วก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยขอบคุณครับ